ทำพักเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ สบายใจได้ รถไฟป้ามาแล้วค่ะ ขากลับบ้านนะคะ กลับบ้านพอดี นั่งรถไฟกลับบ้านค่ะบ่ายสองโมง ดีใจจังค่ะกลับได้นั่งเพื่อนๆ ไม่ได้นอน ไม่ได้นอนเตียงนอนตรงโต๊ะก็ได้ เออ ดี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  ชอบแบบนี้มากกว่า เดี๋ยวยอดยินละโซแฮ เดฟิน <laughs> เอาลงตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ที่กว้างกว่าเครื่องบินอีกที่นั่งกว้าง เจ็ดเจ็ดแต่เรียบเรียบรอฮะ เดินทางกลับแล้วเพื่อนๆ ป้านอนอิ่มเมื่อคืนดูหน้าเต็มเต็ม หน้า หน้าเต็ม ป้าชอบเก้าอี้แบบนี้นะเพื่อนๆ มานั่งสัก ที่ตา <laughs> ป้าชอบนั่งเก้าอี้ค่ะ ไม่ชอบไอ้ เป็นที่นอนน่ะ ที่นั่งนี่กว้างกว้าง กว้างกว่ากว่าเครื่องบินนี่ค่ะเพื่อนๆ เอาดอน ช็อกโกแลต
Ja, det,
เอาคาทอด
ja, men det är så svårt att ta.
อ๋อทอนอ๋อ กินช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตกัน ที่กว้าง อันนี้ห้องกาแฟนะคะ ป้าบอกจะซื้อ ก็บอกว่าเอาไปเลยฟรี ฉันให้เธอฟรีว่าอย่างนี้นะ โอ้ป้าจะถือไปยังไงวะ Kan jag ta tallriken? Jag ska stå tallriken här. Kan jag få den? อ๋อ <laughs> Jag ska ta อ๋อป้าบอกฉันเอาไอ้ตรงนี้ได้ไหมจะถือไป ถือไปได้นะ <laughs> โฮปัดปรอ Tack så mycket ที่เขาขายเหล้าขายเบียร์ด้วยค่ะ
Hemma på tre år tänkte jag säga. Nej men det finns ju.
Tack så mycket Tack, tack. ป้าย้ายที่นะเพื่อนๆ ป้าย้ายที่มาอีกห้องนี้เย็นเย็น แล้วมีเก้าอี้ เก้าอี้ดีดี มีโต๊ะดีดี
På vintern här kan det vara.
เฮ้ darling
Ja.
เฮ้เฮ้ Så de gratis inte köpa.
Jaså, var det det?
อ๋อ นี่มันพับได้เพื่อน
Ja, var det varmt i alla fall.
Bra, bra bord.
ๆอ๋อ jättebra här.
Ja. Det var det.
Jättefint plats. แต่ป้าชอบนั่งตรงนี้เพื่อนๆ
Det, det finns både
เก้าอี้แบบนี้นะ ที่มันกว้างนะ เป็น ไม่เป็นเตียงนอนนี่ ที่กว้างกว่าเครื่องบินอีก สถานที่ ที่นั่งเหมือนกันค่ะ นั่งกว้างสบาย ที่เป็นนอนป้าไม่ชอบเลย แบบนี้ดี ห้องน้ำก็สะอาดเพื่อนๆ กว้างดี กว้าง กว่าเครื่องบินอีกค่ะ สะอาดด้วยนะ <laughs> สะอาดด้วยมีที่เก็บของ มีที่เก็บของ ดีกว่ารถนอนอีกค่ะ ตู้นอนอีก นี่แหละป้าชอบ มีที่เก็บของคนเยอะกว้างด้วย มีที่เก็บของข้างบนด้วยค่ะเพื่อนๆ
Ska bara till Uppsala. Alltså ni som är på här i Arlanda och tar plats på detta tåg. Detta är alltså tåg tio mot Gävle, Sundsvall, Östersund och Duved.
ใกล้จะถึงบ้านแล้วเพื่อนๆ สี่ทุ่มถึงบ้านพอดีเพื่อนๆ มาจบที่แม่น้ำเหมือนเดิม <laughs> ไปก็ตกที่สะพาน กลับก็ถึงสะพาน